สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คลิปนี้ก็จะมา auto run หากระปุกหมีนะครับอ่าตอนนี้ลำไยกับลิ้นจี่เข้ามาเนาะคนก็นิยมฟาร์มกันนะครับ อันดับแรกเป็นแสงจันทร์นะครับ ใส่สมบัติอะไรก็ได้นะ ปล่อยวิ่งได้เลยนะครับ ใส่สมบัติอะไรก็ได้อ่าย้ำอีกรอบนะครับ นะ พอแสงจันทร์ skill รอบสองนะครับ ถ้ายังไม่มีกระปุกหมีบินมาเนี่ยให้กดออกหรือกดเริ่มใหม่ได้เลยนะครับ นะเราก็ปล่อยไปครับ ฟังเพลงทำงานหรือทำอย่างอื่นนะนะครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้อ่ะ ประมาณนี้ถ้ากระปุกหมียังไม่ออกนะ อาจจะต้องเตรียมใจนะครับ เตรียมใจกดเริ่มใหม่ได้เลยนะอ่ะผมก็กดไปเลยครับนะ นี่ครับ เราก็ทำแบบนี้วนลูปนะครับนะ ก็คือให้มันวิ่ง ถึง skill ที่สองแล้วยังไม่มีกระปุกกดออกกดเริ่มใหม่ประมาณนี้นะครับนะ การ auto run นะครับ แต่ถ้าจะวิ่งเองได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเหมือนปล่อยทิ้งไว้ดูหนัง อ่านี่ครับ มันจะเริ่มบินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเก็บเองแบบนี้นะครับอ่าพอมันเก็บปุ๊บเรากดออกได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะแสงจันทร์ตัวยอดฮิตนะครับ ต่อไปไซริทอลนะครับอ่าไซริทอลต้องเป็น normal นะครับ ใส่สมบัติอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับไซริทอลนะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าประมาณไหนนะไซริทอลเนี่ยจะสั้นกว่าแสงจันทร์นะครับอ่ะไซริทอลเขาจะ skill ก็ให้เขา skill ไปนะครับ เหมือนเดิมนะ ใส่สมบัติอะไรก็ได้ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปกดอะไรเขานะครับ อ่าเขาก็จะ skill ของเขาไปนะครับ ให้ไซริทอลวิ่งไปครับ วิ่งไปเลยนะ อ่า นี่ครับ เห็นกระปุกหมีมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาจะเก็บได้ตรงประมาณกล่องสามกล่องนะครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ยถ้าถึงกล่องสามกล่องแล้วนะครับ ยังไม่มีกดออกนะครับ challenge ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเลมอน ต้องเป็นเลมอนหนูส้มนะ เพชรเป็นหนูส้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าใส่สมบัติอะไรก็ได้เหมือนกันเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะวิ่งถึงประมาณไหนนะครับ กระปุกหมีถึงจะออก อันนี้ผมตัดมาจากในไลน์นะครับ ภาพอาจจะแตกๆหน่อยนะครับ อ่ะก็วิ่งไปนะครับ อันนี้นะวิ่งไปเลยนะ อ่า ก็ไม่นานนะครับผมมีความรู้สึกว่า challenge เลมอนเนี่ยน่าจะเจอไวกว่า ทุกอันแต่ทุกอันก็ได้ได้กันหมดนะผมว่าเออมันก็ไม่ได้ไวกว่าเท่าไหร่นะครับนี่ ก็จะเจอแล้วนะครับนะ นี่เขาจะเก็บตรงไอติมด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะคลิปนี้นะครับ